ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคสเกมครับกับเกม Sea of Thieves ครับ มาใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ วันนี้ก็มีผู้ร่วมเดินเรือกับเรา 3 คนนะครับ ก็มีพี่โจอี้นะครับ และก็สมาชิกคนเก่าคนเดิม คุณน็อตจากช่อง Hobby Star ครับ ก็มาร่วมรับชมกันเลยนะครับ
เกม Sea of Thieves นะครับผม หักขวาหน่อยครับ ขวาหน่อยเดี๋ยวเชิญ
ได้
คุณเพชร
เตรียมพร้อมเลยครับเห็นแล้วเป้าหมาย
ครับผม แน่มันบอกหวานเลย โอเคขวาหน่อยก็ได้เข้าทางกลับซ้าย เข้าทาง starboard seaboard ขวาขวาเอ้ยขวาไปขวาไปหน่อยนิดนึงนิดนึง
มันทอดสมอไหมอ่ะ ยิงยิง
ไม่ได้ทอดนะซ้ายซ้ายหักซ้าย
ยิงด้วย อ่า
ไม่ติด
ปืน
ไกลไป
ใช่
ไม่โดน เอาละปรับไปเลยนิดนึง ให้มันถอนคำสาปยังไงวะไอ้ คำสาปไอ้
ต้อง เอา ฉี่ของนี่ไหมอ่ะสาวบริสุทธิ์ มาราด
ตรงตรงหักตรง แหมคุณก็พูดเป็นไสยศาสตร์เลยนะเนี่ย
เปล่าครับ
เอ้า
เฮ
ปืนให้ญ่
ยยิงเลยเข้าระยะแล้ว
ปืนใหญ่ช่วยทำงาน เยี่ยม
รถไปเรือหน่อยครับรถไปเรือหน่อย
เยี่ยม
ระวังชนเกาะระวังชนเกาะคุณเพชร
ได้ ดูอยู่
เรือผีขนาดเล็กนะฮะไม่ปานีครับผม
เยี่ยม
ชน
มาเลย เอาไหมมันแหลกไปข้างนึง
เกมกระตุกเกมกระตุก เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ ที่ผมโดดมาฝั่งมันแล้วไม่ใช่เหรอ จมป่ะ โอเค แหลมแมวแหลมแมว แหลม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 ทุกคนแหลมทุกคนแหลม
งานเข้าตกเรือ
เอาเฮ้ยไม่เป็นไรตามคลิปมาคลิปนางเงือก คุณเพชร
เออ
ลงสมอหน่อยคุณเพชรลงสมอลงสมอเลย
ลงสมอเหรอ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้
รู้อ่ะ
ว เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งานเข้า เดี๋ยวผมลงไปปัดเรือเองเพื่อนมาบังคับหน่อย
อ่า
เรือนะครับคุณผู้ชม
เอาน้ำไปราดหัวเรือด้วยนะ
อ๋อมีไฟไหม้เหรอ
ไฟไหม้
โอเค อุ้ย
โอเคมันจะมาบวกกับเราอีกแล้ว
กลับไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อ่ะ เอาน้ำเข้าหน่อยครับ แม่ ลุกโชติช่วงจริงๆลุกวาบวาบ Repair the ship โอเค กลับขวา หักขวาหน่อย เอาเลย
เอา เฮ้ย
ผมมองไม่เห็นทาง
น้ำ
ใช้อ้วกก็ได้เพชรเฮ้ย คุณโจอี้คุณกินอาหารก่อนนะ
โอเค โอเคเยี่ยม
ผมจะเล่นผ่านช่องแคบ โอ้ปืนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
คือคืนตรงได้นะคืนตรงนะ คืนตรงได้คืนตรงนะคืนตรงนะ
ได้เตรียมพร้อมอย่างนี้เลย
ไม่โดน มันหักขวามันหักขวา ขวาหักขวา
อืม
โอเค ไม่โดน โอเคโดนอยู่เฮ้ยฉลาม
เอ่อ
ครับผม
ดูทางเรือด้วยนะเดี๋ยวผมลงไปฝากเรือ
ครับ โอเคยังได้อยู่ เอาหมดกระสุนแล้วผม เอานี่เลยไป ลูกโซ่ เคนช็อต ผมไม่โดน ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ไม่แล้วเหรอ
ล้มแล้วครับ
ฉลามต่อไหมฉลามต่อไหม
เยี่ยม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 
ไหนไหนเอาต่อเอาต่อเลย
โอ้
<laughs>
<laughs> พี่
รถใบเรือ
พี่อยากกินหูฉลามเหรอ เห็น
รถใบเรือเลยใช่ฉลามเนี่ย
เห็นปลาไม่ได้เลยนะพี่ <laughs> โอเคด้านล่างแห้งแล้ว อีกแล้วครับ แม่
ขึ้นตรงหน่อยขึ้นตรงหน่อยครับ
ผมนั้นรู้สึกว่ามัน เป็นชัยชนะที่
เฮ้ย
ข้างหลังมีอีกลำนะระวังนะ
อ๋อ เตรีย มลงสมอเลยครับ
ข้างหลังมีหนึ่งลำระวัง
เฮ้ยมาแล้ว ปืนใหญ่ปืนใหญ่
โบก่อนโบก่อน
ไม่ได้โหลดไว้อีกหาปูนหาปูนหาปูนเลยหาปูน
ลงสมอเลยครับ
เอ้าโดนแล้ว
มาติดแล้วติดแล้ว
โอ้โห
โอ้ โห ตรงนี้เลยเหรอ
โคตรเร็ว ล่ามัน
เอาเอาก็เอา ไหน
เฮ้ยไม่โดน
โดนยิงโดนไหมเนี่ย
โอ้โห
ทำยังไงฆ่าไม่ได้เนี่ย
ยิงปืนเล็กปืนเล็กปืนเล็ก โดนปะวะ
โอ้
อุ้ยโอ้โห อุ้ยกิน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 
เดี๋ยวผมลงไป
มาช่วยปากก็ได้มีสองรู คุณเพชรซ้ายเลยผมขวาเอง ฆ่ามันยังไงวะเนี่ย
โดนมาครั้งเดียวเอง
ไหนวะ ยิง
โดน
อุ้ยตกเรือ โอ้ย
หนีเถอะ
โอ้โหกินกินก่อนพี่
มันไวเกินอ่ะไอ้เมกาโลดอนเนี่ย
ไวมาก
ผมว่าอย่าไปสู้มันเลย
อัพทีโดน
อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เราจะมา
ยัง
อู้มันจะมามันจะมากินผม
แล้วเนี่ย
มันจะมากินผมแล้ว หมด
ชักดาบแล้ว
ลูกปืนหมด
ดาบแล้ว
นางเงือกมาแล้ว
มาแล้วครับ โอ้ย
ไปกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ยแบบ
คุณเพชรมาขับเรือผมป้าเอง
ไม่ผม
กระเด็นเหรอ
กระเด็นออกนอกเรือเลย โอ้โห
อุ้ย อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
ไม่เก็บของเลยนะไม่เก็บของกันไหม
ไปดิปะ เก็บของขายแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ไหนว่าเรือ เอาขายของกันแล้วกันผมเห็นนกอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ยมันยัง
คุณเพชรดู โอ้โหดูกระโดง
ปล่อยปล่อยปล่อยมาอย่าไปตีอย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน ให้มันผ่านไป
มันโดนนะแต่มันไม่เจ็บอ่ะ
มันเป็นเรื่องจับนะครับในการที่ว่ามีชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยปล่อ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 ย
เอาดิ
ปล่อยเลยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเรา อ๋ออยู่ด้านซ้ายครับ
นกบินใช่ป่ะ
ใช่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  โอ้ยแต่ว่าฉลามมันไม่ปล่อยเราเลยอะ
ไม่ปล่อยก็สู้ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละไป
เตรียมพร้อมครับ
ซ้ายมือ ซ้ายมือสุดเลย เตรียมทอดสมอนะฮะ
ได้ครับผม
3 2 1ทอดสมอ โอเคครับ ไปเก็บของขายเลย
เย
เสร็จแล้วเลิกเล้ยนะขายปุ๊บเลิกปั๊บนะ
โอเคโอเคเลิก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 
รวยเลยวันนี้
แหมมันเป็น
เยี่ยมที่สุด
วันที่
ตะกรุดเบ็ด อ้าวอุ้ยอย่าหยิกตีนฉัน
สุดยอดจริงๆครับ
มีคนหยิกตีนผมอ่ะ ผมต้องงีดไหม สเกลสเกล
อยากให้เรื่องนี้มันไม่มีเรื่องเศร้าอะครับ
อยากให้เรื่องนี้มันไม่มีเรื่องเศร้าคุณเพชรบอก
เราจะปิดคลิปด้วยการ ด้วยความร่ำรวยนะครับวันนี้
ใช่ โอ้โหคำสาปเรามันไม่จบสิ้นสักทีนะ
แล้วก็
อ่ะเอาโพสที่ใกล้ที่สุดอยู่ไหน อืม อยู่ที่เดิมอ่ะ
ทิศ
อ่ะ
ไหนครับ
ทิศใต้ครับใต้ครับใต้ S S S แต่เราไม่สู้แล้วเราเอาธงลงแล้วไปแล่นใบเรือเต็ม speed เลยครับผม
15 นาทีจับเวลา
เล่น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 เลยครับซ้ายมือมีเรือครับเล่นให้ไว
เล่นให้ไวเลยนะ หน้าหลังอ่ะ
เรือลำเล็กครับ ซ้ายมือมีเรือหนึ่งลำ
กล้ามาแหยมเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
ฮะ
โชว์ ความยิ่งใหญ่
ปืนขู่ก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยโหยิง
ที่จะเป็น
คุณเพชรยิง chain shot ด้วยนะ
ไม่ได้
เกาะไหนครับเกาะไหนครับขวาหน่อยไหมขวาหน่อยไหมเกาะนี้ไหม
ได้ครับ อ่า
คุณเพชรดูดิใช่ป่ะ
ตรงไปอีกครับตรงไปอีกไม่อันนี้ไม่ใช่เกาะอันนี้เป็น
ลงไปอีกไม่ใช่ไม่ใช่
โคกครับ โอเค เตรียมเอาสมอลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลดไปเรือ
เอาแบบว่าใกล้ๆเลยก็ได้ครับ
โอเค เห็นท่าเรือตั้ง
ชนเลยก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ชนไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่ามันไหนๆก็จะขึ้นเกาะแล้ว
นี่ไง
โอ้ยเรือออกมาแล้วระวังมันเลี้ยวไหมเฮ้ยน็อตเรือเลี้ยวมา
ใช่นี่
เลี้ยวมาเปล่าดูก่อนดูอยู่
มาเลยมาเลยมาเลย
อ๋อไม่เลี้ยวมาไม่เลี้ยวมาไม่เลี้ยวมา
ให้มันรู้
อ่ะคุณเพชร
ว่าไผเป็นไผ
เอาสมอลงสมอลง
คนเลยเหรอ
เยี่ยม เยี่ยมมากคุณนศ
หาเรือ
ขับเรือได้สวยงามมาก ผมประทับใจ โอ้โห ผมแบบเดินได้สบายมากเลยครับตรงนี้ มันเป็นแบบโอ้โหไม่อยากจะบรรยาย
<laughs>
ไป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 
เฮ้ยเอาโพสมันอยู่ไหนวะเนี่ย โหมันอยู่นู่นน่ะ
ไม่ตรงนี้ก็ขายได้
ท่าเรือมันอยู่นู่นน่ะ เอาขนลงเรือก่อน ไม่ว่ากันมาอยู่ฝั่งนู้นเลย
ไม่ตรงนี้ก็ขายได้
ท่าที่ว่าค่ะ ได้เหรอ
ได้เนี่ยมันมีร้านขายของอยู่มาได้มาได้
อ๋อ มีเรือมาสู้เราไหม
หืม
เปล่าเปล่า บ่นเฉยๆนี่อะไร
นี่ผมวางไว้ที่สุดทางเดินนะพี่อี้เอาไปขายได้เลย
ครับ
โอเค นี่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 
เรามาปิดคลิปกันดีกว่า
นี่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 
เอาอย่างไรเลยกันเหรอ
ฮะโอ้ยจะดวลกันนะ
อ๋อนี่มัน storage
อ๋อเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ก็ได้
ขายไม่ได้
มันจะดวลกันเหรอ
<laughs>
โอ้
นี่ storage นั่นขายไม่ได้นะ
ย
ขายไม่ได้ขายไม่ได้
ทำอะไรพี่โจอี้
ปะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
ออกกันดีกว่า
โอ้ก็ ขอลาทุกคนไปนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม
ก็สนุกมากันอย่างเพียงพอก็ วันนี้ ว่า ไปครับราตรีสวัสดิ์แหมพี่อี้แก
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
โหดเหลือเกินครับผมสวัสดีครับ
โชคดีครับบ๊ายบาย
ก็หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ